Complete or evade Bounties เราจะต้องล่าค่าหัวให้สำเร็จ หรือว่าหลบหนีจากการล่าค่าหัวให้สำเร็จจำนวนทั้งหมด 2 ครั้ง คราวนี้ทรายจะไปรับ quest ล่าค่าหัวที่จุด checkpoint ของ Clone Trooper นะคะ เราสามารถไปรับได้จากตัว NPC เลย หรือว่าใครจะไปรับจากกระดานแบบปกติก็ได้ค่ะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วง Star Wars ก็ขอไปรับที่เจ้า Clone Trooper แล้วกันณจุด checkpoint หนึ่งเนี่ยจะมี Clone Trooper อยู่ 2-3 ตัวคุยกับตัวไหนก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกรับ quest ล่าค่าหัวแล้วก็ซื้อปืนได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อันนี้ก็จะมารับล่าค่าหัวกัน ขึ้นแบบนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราจะไปฆ่าเขาหรือว่ารอเขาตายก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆโดน quest ล่าค่าหัวเนี่ยก็ผ่านเหมือนกันนะคะ อันนี้มีคนพอดีนะคะ ขอลองปืนสักนิดนึง เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คนที่เป็น bounty แล้วนะ น่าเสียดายค่ะ